ตอนแรกเนี่ยมีปัญหาเรื่องปลายแดงอะค่ะ มันตึงแล้วก็มันก็จะทะลุอะค่ะ
Review Story
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อหมิวนะคะ อายุ ยี่สิบแปด ปีนะคะ ตอนนี้ทำงานเป็นพนักงานบุคคลค่ะ ตอนแรกเนี่ยมีปัญหาเรื่องปลายแดงอะค่ะ มันตึงแล้วก็มันก็จะทะลุอะค่ะ ก็เลยมาปรึกษาหมอดรีมในการแก้ไขทรงอะค่ะ
Because the sun is up, it's
ค่ะ พอทำไปแล้วก็รู้สึกพึงพอใจค่ะ ตอนนี้ สอง ปีแล้วค่ะ ก็ถูกใจทรงด้วยค่ะ ก็คือรู้สึกแบบมั่นใจมากขึ้นเวลาถ่ายรูปด้านข้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หมอดรีมเขามีการันตี สาม ปี แล้วเราก็รู้สึกสบายใจในการมาเข้ารับการเอ่อแก้ไขจมูกที่เนี่ยค่ะ คือแนะนำเลยว่าหมอที่เนี่ยให้คำปรึกษาดีมากเลยค่ะ แล้วก็ในเรื่องของการแก้จมูกเนี่ยมันไม่เจ็บอย่างที่ทุกคนคิดค่ะ เพราะว่าลองมาแล้วค่ะ
Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give. Something's telling me it's right. When you came to me, oh, I knew it's you, yeah, boy.